สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP กันอีกเช่นเคยค่ะ และตอนนี้แพรล่องเรืออยู่กลางแม่น้ำท่าจีน ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยที่แพรมาตลาดดอนหวายเนี่ยแพรยังไม่ได้มีโอกาสมานั่งเรือล่องเลย แต่สำหรับวันนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมาล่องเรือกับเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค ไม่มีใครบายบายเราเลย พี่สมศักดิ์ <laughs> เป็นกัปตันเรือพาแพเที่ยวในวันนี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมศักดิ์คะ
ครับ
เรือลำนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรนะคะกระกระแชง
ประเภทของเรือคือเรือกระแชงครับผมแต่เรือบริการให้บริการคือชื่อเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคครับ
อ๋อเรือกระแชง อ๋อ
ครับ
แล้วเรือลำนี้นี่คือโดยปกติคือเขามีเที่ยวยังไงบ้าง
ครับ เรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคจะมีเรือออกเดินทางจากตลาดน้ำดอนหวายนะครับไปผ่านวัดท่าพูดไร่ขิงชมวังปลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกโปรแกรมคือไปด้านทางทิศเหนือนี้ครับจะไปกราบไหว้นมัสการหลวงพ่อโตหลวงพ่อลุ่งที่วัดหอมเกตซึ่งเราจะไปจอดไหว้พระด้วยครับ ครับวันเสาร์อาทิตย์มาอยู่ในขัตฤกษ์แต่วันธรรมดานี้จะมีออกเดินทางทุกวันนะครับจากท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคตรงนี้เลยครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ด้านทางทิศใต้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณด้านของทัศนียภาพตลาดน้ำดอนหวายกัน
อ๋อ อ่าได้เลย
นะครับ ครับ
อุ้ยยังมีชาวบ้านที่แบบว่ายังสัญจรโดยใช้แบบเรือพายอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับวิถีชีวิตยังคงเดิมครับผมยังใช้เรือในการคมนาคมอยู่นะฮะ
อ๋อ
สำหรับเรือที่คุณแพรได้ถามเมื่อกี้ก็คือว่าก็จะมีออกเดินทางเนี่ยทางใกล้นี่ก็แปดสิบบาททางไกลก็คือไปวัดหอมเกตเนี่ยก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยแค่หนึ่งร้อยบาทเองไม่แพงเลย
ครับผมครับผมซื้ออาหารไปทำเรือได้เลยใช่ครับ
อ๋อเหรอ
สะดวกครับ
แล้วอย่างอย่างเรือลำนี้ที่แพนนั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
นั่งได้ประมาณกี่คนคะ
อ่าสิบห้าท่านครับผม
อ๋อ
สิบห้าท่านสบายๆครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือร้านเป็ดพะโล้นายโอที่แพรมาทานรอบที่แล้วค่ะนี่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นท่าเรือแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปหาของอร่อยกินกัน นี่เรามาถึงแล้วร้านเจ๊โส่ยขนมไทย เขาบอกว่าเป็นร้านขนมที่โด่งดังมากในตลาดน้ำดอนหวายค่ะ
รับอะไรคะน้อง
วันนี้มาถ่ายรายการค่ะมาร้านเจ๊โส่ยขนมไทยค่ะ
อ๋อค่ะนี่ค่ะถูกร้านแล้วค่ะ
ร้านอันนี้คือเจ๊โส่ยเจ๊โส่ยคือ
นี่ค่ะตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเจ๊โส่ย
อ๋อเหรอ อ้าว จริงด้วยคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเจ๊โส่ยโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีมากเลยมีโอกาสได้เจอกับเจ้าของร้าน
ค่ะ
เจ๊โส่ยเปิดร้านนี้มานานหรือยังคะ
ร่วมสี่สิบปีแล้วค่ะสามสิบป่า
โอ้สี่สิบปีแล้วเหรอคะ
ค่ะใช่
อ๋อ แล้วปกตินี่คือ เราทำเป็นขนมไทยตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คือเจ๊โส่ยก็ยังเป็นคนทำขนมอยู่ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
เหรอคะ แล้วก็เห็นว่ามีลูกสาว
มีลูกสาวเป็นคนขายแล้วก็ช่วย
อ๋อเหรอคะถ้างั้นขออนุญาตคุยกับพี่ปุ้ม
ค่ะ ลูกสาวได้เลยค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะเจ๊โส่ย
นะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพร
โอ้โห พี่ปุ้มคือแบบว่า ขนมหวานมันเยอะแยะหลากตามากๆเลย
ใช่มีหลายอย่างแต่ว่าอร่อยทุกอย่างด้วยนะ
ค่ะ จริงเหรอแล้วถ้าสมมติว่ามาที่ร้านเนี่ย
จริง
อะไรขายดีสุดคะ
ขนมเนี่ยขายดีทุกอย่างแต่ที่อร่อยและแนะนำเป็น
อ่ะฮะ
signature ของร้านเราคือขนมลืมกลืน
ค่ะ โอ
ขนมห้ยกมณ
นี่ใช่ไหมี จริงเหรอ
และส่วนขนมชั้นเนี่ยลูกค้าจะชอบมากคือไม่หวานหอมและก็นิ่ม
ทำไมถึงชื่อลืมกลืนเหรอคะ
อร่อยจะลืมกลืนค่ะอย่างลืมกลืนเนี่ยพี่มาประยุกต์ลืมกลืนอ่ะปกติไม่มีไส้แต่ร้านพี่มาประยุกต์ใส่ไส้รูปแบบก็เลยขายตะโกวันนี้พี่ใส่ไส้สาคูเผือกแห้วกวนกับน้ำใบเตยนะคะ
ค่ะ ได้ อืม
ขนมหยกมณีค่ะอันนี้จะทำมาจากสาคูกับสมหวังกวนกับน้ำใบเตยแล้วมาคลุกกับมะพร้าวอ่อนอีกรอบหนึ่ง
อืม
ขนมเปียกปูนนี่เราใช้กับมะพร้าวเผานะคะแล้วมาปั่นเอาน้ำกรองแล้วก็มากวน
แล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วย
ใช่พี่จะทำไม่หวานแล้วก็มีลูกลานด้วยนะคะน้องแพรวเป็นผลไม้โบราณห้าสิบปีออกลูกครั้งเดียวออกลูกแล้วต้นมันตาย
ก็คือต้องเอ่อทานเย็นๆ ถูกไหมคะ
ทานเย็นๆจะอร่อยแล้วก็จะไม่หวานมาก
อืม
มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อืม
เหมือนกินแป้งแต่มันเป็นผลไม้
อ๋อ นี่คือข้าวเหนียวตาด
ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าข้าวเหนียวหน้านวล
หน้านวลค่ะ
ใช่เนี่ยน้องแพรลองชิมข้างหน้าจะเป็นกะทิเยอะๆมันๆหอมไหม
หอมหอมแล้วแบบข้าวเหนียวนุ่ม
หอมมันมากข้าวตอกตั้งเราใช้ข้าวตอกมาปั่นแล้วเอาน้ำตาลโตนดมาผัดกับมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆแล้วก็มาคลุกกับข้าวตอกอีกรอบหนึ่ง
อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ มาที่ตลาดน้ำดอนหวายนะ แล้วอยากมาชิมขนมไทย สูตรย้อนยุคใช่ไหมคะ เป็นสูตรดั้งเดิมเลยเนี่ย ก็คือมาได้ที่ร้านเจ๊โส่ยขนมไทยตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ตั้งอยู่ในตลาดดอนหวายนะคะถ้าเข้าทางศาลเจ้าเดินตรงมาสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาอยู่สุดทางเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเข้ามาจากทางวัดก็เดินตรงมาอยู่ทางซ้ายมือนะคะอยู่ตรงกลางตลาด
ใช่ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปุ้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องแพรสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้แพรก็เดินมาที่ตลาดน้ำดอนหวายในโซนของวัดค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งร้านเลยที่เป็นร้านที่เฮียสุขวัฒน์เนี่ยแนะนำมาค่ะ ร้านนี้เลย ค่ะแล้วเราก็อยู่กันที่ร้านลุงวุฒิค่ะ ซึ่งร้านลุงวุฒิเนี่ยเขาขายขนุน แต่ว่าขนุนของร้านเนี้ยไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเฮียสุขวัฒน์เนี่ยบอกมาเลยว่าขนุนที่นี่นะทั้งกรอบนะทั้งนุ่มชุ่มฉ่ำมากๆเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะนี่พี่น้องเจ้าของร้าน พี่น้องคะที่ร้านเรานี่มีขนุนอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็คือจะมีเพชรราชา เพชรดำรง
ค่ะ แล้วเพชรราชานี่คือต่างจากขนุนทั่วไปยังไงคะ
คือเนื้อเขาจะหนายวงใหญ่ แล้วก็มีลักษณะพิเศษก็คือแห้ง คือถ้าแช่ตู้เย็นได้สองสามวันเลยอะค่ะ
นี่คือแบบใหญ่มากค่ะ แล้วคือตัวเนื้อเขาเนี่ยจะมีความหนา คือเขาจะมีความแบบหวานเป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าตัวขนุนเนี่ยเนื้อเขาจะไม่เปียกนะ
ใช่ค่ะ
เนื้อเขาจะแห้งๆ
ใช่ค่ะ
อู้อร่อยมากเลยอ่ะ
แต่ก็ยังรู้สึกฉ่ำอยู่
ใช่ คือกัดเข้าไปข้างในคือฉ่ำมากเลย รอบที่แล้วที่แพรลองชิมเนี่ย ลองชิมแบบแช่เย็นค่ะ อู้คือฉ่ำมาก มันจะมีความสดชื่นมากๆเลย แล้วสำหรับลูกค้าที่มาซื้อกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ จะมีวิธีถนอมอาหารยังไงให้มัน ยัง
ก็พอกลับไปบ้านก็เปลี่ยนใส่กล่อง กล่องทัพเปอร์แวร์กล่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่แช่ตู้เย็นแล้วก็ในกล่องมีตะแกรงรองสักนิดนึงกันน้ำ
ให้น้ำมันออก
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
อยู่ในตู้เย็นได้สองสามวันเลย
ขายที่นี่ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยใช
ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย นี่ถ้าคุณผู้ชมอยากมาชิมนี่มาชิมได้ตรงไหนคะ
่
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอ่อก็คือทางลงริมเขื่อนนี่เลยค่ะ เดินมาจากด้านหน้าศาลาสังฆทานนะคะ แล้วก็เดินตรงมาเลยค่ะ ร้านลงจะอยู่ขวามือลงเขื่อน
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าเลย่
ใช
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใหม่ชีวาพอกเนื้อหมูมีโอเมก้า สาม มันดีกว่าที่คิด เพราะเลี้ยงด้วย superfood flaxseed น้ำมันปลา และสาหร่ายทะเลลึก สูตรเฉพาะของยูฟาร์ม
ช่วงบ่ายๆแบบนี้แพรก็ไม่ลืมที่จะหาคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ และที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดน้ำดอนหวายเลย แถมยังเป็นคาเฟ่ในสวนเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ กับที่นี่เลย In Garden Hut Cafe ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อ้อเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อคะร้านบรรยากาศดีมากเลย
ค่ะ
แล้วพูดถึงคือเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
สวนเกษตรอินทรีย์นี่คือขยายความหน่อยค่ะ
ก็เราก็จะใช้เอ่อเอ่อปุ๋ยทุกอย่างก็คือมาจากธรรมชาติไม่ได้มีเคมีค่ะไม่ได้มีสารเคมีอะไรค่ะ
เป็น ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย โอ้เหรอโอ้โหแล้วพื้นที่บริเวณนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อสี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่
ค่ะ
คือเอาจริงๆเป็นแบบว่าเหมือนที่นั่งที่มาตั้งอยู่ในสวนเลยดีกว่าก็จะมีความใกล้ชิดธรรมชาติระดับหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โหอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเราเริ่มกันที่เมนูไหนก่อนดีคะ
รายการนี้ก่อนไหมคะ
อันนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรเอ่ยน่าทานมาก
ค่ะ ตัวนี้คือเมี่ยงส้มโอนะคะ ก็คือ
เมี่ยงส้มโอ
ค่ะ ก็จะมาปรุงเป็นรสชาติแบบเป็นแบบโบราณนะคะ ก็จะมีตัวมะพร้าวคลุกเข้าไปด้วย
อืม
คล้ายๆยำแต่ว่าเราเรียกเป็นเมี่ยง เป็นเมี่ยงเพราะว่ามันมีมะพร้าวที่คล้ายๆเมี่ยงอะค่ะ ผสมเข้าไป
อร่อยมากเลยอ่ะแล้วเห็นบอกว่าส้มโอนี่คือใช้ส้มโอจากในสวนด้วย
ด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่พอเราก็จะใช้ส้มโอตามสวนใกล้เคียงเนี่ยค่ะ
จริงเหรอคะ
สร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่น
จุดเด่นของร้านนี้เนี่ยคืออาหารแทบจะทุกเมนูเลยเขาก็ใช้วัตถุดิบที่อยู่ในสวนแล้วเนี่ยแหละอะไรที่เป็นผลไม้อะไรที่เป็นพืชผักถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดมามีอะไรอีกคะ
เป็นขนมจีนแกงเผ็ดเป็ดย่าง
โอ
ซึ่งเครื่องแกงเนี่ยเราเป็นของที่บ้านเลย
้
เพราะว่าคุณแม่ชอบทำอาหารให้ทานจะเป็นอาหารไทยๆ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็พริกแกงเนี่ยเราทำเอง ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบจะเป็นแบบพริกแกงสดๆเลยอะค่ะ
อาหารไทยของที่นี่คือรสชาติดีมาก
ค่ะ
อร่อยมากเลย
ค่ะ
โอเคแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารจานเดียวแล้วก็ยังมีอันนี้ด้วย
ใช่ ข้าวแกงเลียงกุ้งสด แล้วก็มีไก่ทอดของ
อ้าว
ซี พี ให้ด้วยค่ะ
โอ
ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ไก่ของ
้
ซี พี ค่ะ ถ้าเป็นไก่ทอดค่ะ
อ๋อ อ๋อที่นี่คือเลือกใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี อย่างนี้อย่างเช่นจานนี้เลย
จนนี้ก็จะเป็นปีกไก่ทอดเกลือค่ะ
อ๋อ
จะเป็นปีกส่วนกลางค่ะ
อัน
ก็เราก็จะไปหมักอะค่ะ
ค่ะ
หมักไว้ก่อน แล้วก็หมักไว้คืนหนึ่ง
อือหือ
เสร็จแล้วเราก็เอามาทอดค่ะตัวนี้ค่ะ
อ่านี่เลยซึ่งคุณภาพของไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี เนี่ยแน่นอนว่าเรามั่นใจได้
ค่ะ
สดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอน
สะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะใช่
ใช่ไหมคะบวกกับกรรมวิธีของทางร้านนี่ยิ่งทำให้อาหารเนี่ยอร่อยมากๆเลยลองชิมดีกว่า อืมเนื้อนุ่มหนังกรอบ ถูกใจมากค่ะ
ค่ะ
ถัดมาค่ะแน่นอนว่าเรามีออเดอร์เป็นแบบไทยๆแล้วเราก็ต้องมีอาหารทานเล่นเป็นแบบสไตล์ฝรั่งบ้าง
เซตไส้กรอกมันฝรั่งนักเก็ตค่ะ
โอ้ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้เป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบจากทางซี
ใช่ค่ะ
พี ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
นี่แล้วซึ่งความอร่อยเนี่ยแอบกระซิบบอกหน่อยนะว่าเขามาจากวัตถุดิบสดใหม่ที่มีคุณภาพค่ะเต็มเต็มชิ้นเลยบวกกับเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยค่ะทำให้ออกมาเป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบที่อร่อยขนาดนี้
เมนูถัดไปแนะนำตัวนี้นะคะ เป็น
อืม
ส้มตำ In Garden นะคะค่ะ
อืม
ก็คือจะมีหลายๆอย่างสามารถกินกันได้หลายคนนะคะทานกันได้หลายคน
ค่ะ นี่มีผัดไทยด้วย ผัดไทยเรานี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
รสชาติเอ่อมันจะ ออกน้ำมะขามเยอะนิดนึงอะค่ะ
อืม และแน่นอนนะคะว่าที่นี่เป็นคาเฟ่
ค่ะ
ก็จะต้องมีเครื่องดื่ม
ค่ะ
และเห็นเขาบอกว่าเครื่องดื่มที่นี่ไม่ใช่แค่หน้าตาสวยนะคะ แต่ว่าในโซเชียลเนี่ยยังรีวิวมาด้วยว่าอร่อยมากๆ โดยเฉพาะเมนูที่มีมะพร้าว
ใช่ค่ะที่มีน้ำมะพร้าวเพราะว่าที่ที่นี่สามพรานเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องน้ำมะพร้าวนะน้ำมะพร้าวน้ำหอมด้วย
อืม มะพร้าว อืม
เพราะว่าบางทีน้ำมะพร้าวมันจะมีหลายบางทีเปรี้ยวอะไรแต่ที่นี่คือเราจะ เราจะต้องมีการเช็คก่อนต้องต้องหอมหวานแล้วก็เอามาผสมกับเครื่องดื่ม
ค่ะ โอ้ นี่มีคิว
ค่ะ
ซี คิว ซี อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นอเมริกาโน่โคโค่ค่ะ
อู้นี่เป็นอเมริกาโน่แต่ว่าใส่เป็นน้ำมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ลองชิมเลย ขนาดผสมกาแฟเนี่ยน้ำมะพร้าวที่นี่เขาเขาหอมแล้วก็หวานจริงๆนะคะ
ค่ะ
มีอันไหนที่แบบว่าจะอันอันนี้
ใส่นมน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำอัญชัน
โอ้สีสันสวยงามมาก
ค่ะสีสันสวยงามค่ะลูกค้าชอบรีวิว
อืมอร่อยจังเลย
อัญชันแล้วก็เก็บแถวนี้เหมือนกัน <laughs> ปลูกไว้เยอะ
อัญชันก็คืออยู่ในสวนนะคะ อัญชันก็คือมาจากในสวน
ค่ะใช่ใช่ค่ะมันขึ้นง่ายค่ะอัญ้ชันตัวนี้ก็เป็น
โอ
อัญชันโคโค่เป็นน้ำมะพร้าวใส่ น้ำอัญชัน
อัญชัน โอ้อันนี้น่าจะแบบว่าสดชื่นเนาะ แล้วถัดมาเป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นกาแฟนะคะเป็น In Garden มัทฉะก็คือจะเป็นกาแฟใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็ใส่ชามัทฉะด้วย
อร่อยเลย อร่อยเลย
ค่ะ
แล้วนอกจากเครื่องดื่มเนี่ย เราก็ยังมีขนม
ขนมด้วยค่ะอันนี้จะเป็นปังปิ้งสตรอเบอรี่สดค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นสตรอเบอรี่สดๆเลย
สาวๆมานะ นอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้วนะ ยังอร่อยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขนมตัวนี้จะเป็นวัฟเฟิล fruity ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นวัฟเฟิลสูตรของที่ร้าน
อืม
แล้วก็มีไอศครีมด้วยมีผลไม้ด้วย
เป็นคาเฟ่ที่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศ อาหารอร่อย เครื่องดื่มอร่อย แล้วก็นี่เลยขนมก็อร่อยไม่แพ้กันเลย
ค่ะ ใช่
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเนี่ยมาได้ที่ไหนคะ
ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามวัดดอนหวายอะค่ะแต่แต่จะอยู่ตรงลานจอดรถเข้ามาข้างในอยู่ตรงข้ามแต่ว่าเยื้องๆนิดนึงอะค่ะเห็นลานจอดข้างในที่อยู่ตรงข้ามก็เข้ามาได้เลยหรือว่าเข้าไปในเพจ Facebook ชื่อร้าน In Garden Hut Cafe ได้เลยค่ะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
อ่ามากันได้ตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
ถ้าใครที่แบบว่าไปไหว้พระที่วัดดอนหวายอะไรอย่างนี้
อืมใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บบ่ายๆไม่รู้จะไปไหนมานี่เลย นั่งชมบรรยากาศ
ใช่
ลมเย็นๆแบบนี้กินอาหารอร่อยๆที่นี่ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใหม่สเต็กเนื้ออกไก่โมจิโอะทำจากอกไก่ลอกหนังเบญจา หอม นุ่ม ฉ่ำ ความอร่อยที่เราอยากให้คุณได้ลิ้มลอง
แพรขอปิดท้ายทริปดอนหวายของแพรกันที่ร้านนี้เลยค่ะตำริมสวนที่เขาชื่อว่าตำริมสวนเนี่ยเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบพืชผักจากสวนหลังครัวเขานี่เองค่ะ นี่แล้วเราก็นั่งอยู่กับพี่เหน่งเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
พี่เหน่งคะที่เลยเป็นเจ้าของร้านตำริมสวน
ครับผม
อย่างที่บอกเราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าตำริมสวนเนี่ยได้มาเพราะว่าเรานำวัตถุดิบพืชผักจากในสวนครัวเราเองใช่ไหมคะ
จาก ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อเหรอแล้วคือเริ่มแรกนี่คือเราเป็นร้านอาหารก่อนหรือว่าเป็นสวนก่อนคะ
ทำพร้อมกันเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมทำพร้อมกัน
ทำไม ทำไมเราถึงมีแบบว่าพืชผักสวนครัวเป็นสวนของตัวเองแบบนี้คะ
เตี่ยกับแม่เขาชอบ
อ๋อ
เตี่ยแม่เขาชอบครับผมเขาชอบปลูกผัก
ค่ะ อื
อืมเขาก็เลยมีไอเดียเกิดขึ้นมาทำร้านเป็นควบคู่ไปด้วย
ม คือเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่แพรไปเดินเล่นในสวนมาเนี่ยฝนยังไม่ตกแต่ว่าพอทำอาหารเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ฝนตกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
บรรยากาศดีมากชุ่มฉ่ำเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วพูดถึงในสวนนี่คือเราเรามีอะไรบ้างอะคะในสวนเรา
ผักในสวนนะครับจะมีพวกสมุนผักสมุนไพรพวกตะไคร้มะกรูดมะนาวแล้วผักเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แปลว่าทั้งร้านเนี่ยอาหารทุกเมนูใช้เป็นของในสวนเราหมดเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
สดแน่นอน
ออร์แกนิก สดแน่นอนใช่ไหม
ครับครับผม
ถึงขั้นมีข้าวโพดอะคุณผู้ชม โอเคเรามาพูดถึงอาหารกันบ้าง
ได้ครับ
ที่ร้านเราเนี่ยเน้นเป็นส้มตำถูกไหมเอ่ย
ใช่ครับก็จะเป็นเน้นพวกปลาทอดยำแล้วก็พวกอ่าสามเกลออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อแล้วทำไมทำไมเราถึงเลือกเป็นอาหารภาคอีสานนะคะ
ใช่ ทางพ่อผมก็อยากทำส้มตำ
ค่ะ
แฟนผมก็ทำอยากอาหารทำอาหารไทยก็เลยมาผสมผสานกันนะ
อ๋อ เลยผสมผสานเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืมโอเคงั้นเรามาเริ่มด้วยเมนูนี้เลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ปลาทอดยำสมุนไพรนะครับใช้สมุนไพรจากในสวนผมเอง
และอันนี้ใช้เป็นปลาอะไรเอ่ยตัวใหญ่มากเลย
เป็นปลานิลครับปลานิลไซส์โลหนึ่งครับ
และสมุนไพรเขานี่คือแบบสีสันสวยงามมากๆเลยอะ
นะฮะ
เมนูนี้กลิ่นหอมมากค่ะ
ครับผม
มันหอมมากมันถึงพริกถึงขิงมาก
มันหอมเครื่องครับ ใช่ครับผม
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย น่าทานมาก
อันนี้เมนูยำสามเกลอครับผม
อืม
มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยนางรมครับผม
โอ้
ใช่ราดด้วยซีฟู้ดที่ปรุงด้วยของทางร้านเองนะครับครับผม
ลักษณะพิเศษของเขาคืออะไรคะ
ก็คือรสจะจัดจ้านเพราะพริกที่สวนเองโหด
อ๋อ
หอมแน่นอนครับ
หอยนางรมคือดีมาก แซ่บถึงใจมากค่ะ แซ่บมากแต่อร่อยมากเลย
ครับผม ครับ
รสชาติกลมกล่อมมากเลยไม่โดดจนเกินไปด้วย
ใช่ครับผม
โอ้เลิศเลิศโอเคค่ะต่อมานี่แน่นอนว่าร้านส้มตำเขาต้องมีตำตำ
อืม ใช่ นี่เป็นตำสามสหายนะครับมีปูม้านะครับแล้วก็มีกุ้งดิบนะครับแล้วก็มีหอยแครงครับผมอันนี้ตำไทยไข่เค็มครับผม
เฮ้ตำไทยไข่เค็ม
ใช่ ใช่ครับ รสชาติสามรสครับผมถั่วคั่วเองถั่วปลูกเองมะกอก็ปลูกเองครับผม
จริงเหรอถั่วนี่ก็ปลูกเองเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับอยู่ในสวนนะครับ
เมื่อสักครู่ไปเดินมาที่เป็นแบบว่าสวนถั่วฝักยาวคือสวยมาก
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะทำเป็นซุ้มเลย
ใช่ ใช่ครับผม
มาถึงเมนูยอดฮิตบ้าง
ต้องสั่งครับเป็นลาบหมูแล้วหมูก็เอามาจากซีพีครับผมปลอดสารพิษแน่นอนข้าวคั่วคั่วเองพริกคั่วเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันออร์แกนิกหมดเลยทุกอย่างเนี่ยมีคุณภาพหมดเลยเพราะว่าเขาปลูกเองที่ในสวนดังนั้นเนี่ยในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็เลยเลือกใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทางซีพีเลย โอเคเราชิมเมนูแบบว่ารสชาติจัดจ้านกันไปแล้ว
ใช่ครับผม
มาที่เมนูเด็กๆบ้าง
อันนี้เป็นคอหมูย่างครับผมเป็นหมูจากซีพีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่ก็คือใช้เป็นหมูสดอนามัยจากทางซีพีเหมือนกัน คือนุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็ตัวเนื้อกับในส่วนของมันเนี่ยกำลังพอดิบพอดี
ใช่ ใช่ครับเพราะ
ใช่ไหมคะอืมดีงามมาก
อันนี้เป็นปีกกลางไก่ทอด อันนี้ไก่ทอดจะหมักสมุนไพรนิดนึงเป็นสูตรเฉพาะครับ
เพราะว่าเขาลองชิมกันมาแล้วว่านี่เลยใช้สมุนไพรชนิดนี้นี่นี่นี้เนี่ย
ใช่
ทำให้มันเอ่อเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ใช่ใช่ครับ
บวกกับใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพอย่างเช่นนี่เลยไก่แล้วก็หมูสดอนามัยจากทาง ซีพีแล้วก็มั่นใจได้ถึงเรื่องคุณภาพเนาะสดสะอาดปลอดภัยนี่
ซีพีครับ ครับ ครับ
แน่นอนอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ที่ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อ่าเส้นถนนบางกระทึกซอยสองนะครับ
ค่ะ
อ่าหรือคนแถวๆนี้เขาจะเรียกกันว่าเส้นหลังโรงเรียนวัดดอนหวายครับผม
อ่าซึ่งก็คืออยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำดอนหวายด้วยเพราะนี่มาจากตลาดน้ำค่ะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่าก็คือมานิดเดียวมีลานจอดรถข้างหน้า
นิดเดียว มีครับรองรับได้เยอะครับผม
อ่าเปิดให้บริการทุกวันหรือเปล่าคะ
อืม ทุกวันครับหยุดเฉพาะวันอังคารครับผม
นี่สำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็น One day trip ของแพรที่ตลาดน้ำดอนหวายแล้วก็สถานที่ใกล้ๆค่ะ ซึ่งแพรอยากจะให้คุณผู้ชมนะลองมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเขายังมีสถานที่เที่ยวที่กินอร่อยๆรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะคะ ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะคะ TikTok หรือว่าจะสามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube Channel Food Diary by CP นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ไปแพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรและพี่หนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ